ลูกค้ามันไปไสเสมอ เพราะมันได้แนวกินเที่ยงหรอบ่มันคือบ่มาซื้อตำบักหุ่งกูนอแม่ค้าลูกค้า ไทบ้านเดี๋ยวนี้มันย้ายครัวหนีบ่หรือมันมากินข้าวเที่ยงบ่ ยายสิไปไสยาย ยายจะสิไปไส
ว่าสิลงไปทางใต้หาเบิ่งแนวกินนี่ล่ะ
เขาเจ้าปิดร้านตัวยาย ยายเพิ่นปิดร้านเพิ่นบ่อยู่
เอาร้านต่อไปพุ่นเด้ว่าบ่มีก็สิ
เออเขาเจ้าปิดเขาเจ้าปิดร้านทั้งสองร้านสามร้านทั้งหมดเขาเจ้าปิด
เบิ่งก๋วยเตี๋ยวเบิ่งต้มข้าวไปจั่งซั้นแหล้วคิดว่าร้านป้าปัจจัย
มันเหมือนแต่มื้อเช้านี้ต้มเขาน่ะ
เอาเขาไปอิหยัง
มันเหมือนเขาขายเหมือนแต่มื้อเช้าขายเหมือนแล้วเขาก็ปิดร้านจะว่าเขาไปใช้เขาไปหาเที่ยวใส่หมู่ยาย บ่อยู่
ขายอิหยังซั่นนี่
อันขายตำบักหุ่งจ้า
เอ้า ตำบักหุ่ง
จ้า ตำบักหุ่งแซ่บแซ่บ
โอ้อะลองจักครกกันนะ
อืม
จวดจ้าดลองเบิ่งกันนะสองเที่ยวน่ะ
เอาจ้วจ้าเลยสิ เอาบัตรคิว
โอ้
เอาบัตรคิวบัตรคิว
เอา มาผู้เดียวก็ได้จับปลาซิวพุ่นบ่เย็น
จ้า บ้านนี่โดนเขาก็สิลังมายายเขาสิหาไปกินเที่ยง
หาคิวก็คิว
เอาบัตรคิวจ้า
ยายายบ่มักเผ็ดปานใดเด้อพอดีพอดี
จ้าจ้า เอาพอดีพอดีพอดีสิยายบ่ได้เอาเพชรเสีย
จ้า
โอ้ยเนาะ
เผ็ดหลายก็กินบ่ได้
Oh my god.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยพอพอจะใส่หลายแล้วชูรสน่ะ โอ้เป็นตาแซ่บเนาะ โอ้ย อิหยังน้อ กูเข้าร้านผิดหรือจั่งใดน้อ บาดนี้ เงียนปากเงียนคอ
โอ้ยแสบที่แม่นแสบคักเลยยาย
เนี่ย ออกไล่แนวใดเนาะ Oh no! โอ้ย เข้าร้านผิดหรือจั่งใดเนาะบาดสิออกไล่ไปแนวใดเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยว อัน ยายมาซอกเบิ่งตังอยู่นี่มันบ่พอแม่ ท่ายายแป๊บหนึ่งเด้อยายขึ้นไปเอาก่อนเด้อเรือนยายบ่ไกลดอก
ลืมของ
แม่น
จ้าจ้า
คราวเดียว
จ้า
ท่าจะคราวเด้อ
จ้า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 
เดี๋ยวยายก็กลับมาดอก
จ้า
บ่โดน คราวเดียวรออยู่หั่นล่ะไปสิไปกินลงเทิงเลียสากเทิงเลียอิหยัง อุ้ยกูก็บ่เคยพ้อคนหยิบเข้าปากเทิงน้อยนำย่างอยู่อุ้ยเว้ามากูสิ เว้ย มึงถ่ายพูนเลียเกือบสากอันนั้นอีกแล้วมึงถ่ากูอยู่หั่นแหละจ้างมึงก็บ่เห็นกูจักเที่ยบัด เห็นแต่ห้อยกูเลยนี่เอ้ยเฮ็ดสกปรกปานนั้นโอ้ยบ่เคยเห็นของพ่อนี่ล่ะ
ที่ไหนมาแต่น้อยหน่อย ฮะ เอามาเหรอฮะ อืม